สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มที่ สาม คณะสังคมศาสตร์ สาขาสังคมวิทยา เอกพัฒนาชุมชนเมือง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ ดิฉัน นางสาวบวรรัตน์ ลิขิตวงศ์ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหกห้า ค่ะ วันนี้กลุ่มดิฉันจะนำเสนอโครงการชีวิตดีงามในหัวข้อเรื่อง การใช้เวลากับสื่อสังคมออนไลน์ที่มากเกินไปค่ะ โดยนำเสนอในรายวิชา Swu หนึ่งเก้าหนึ่ง การเรียนรู้สู่โลกศตวรรษที่ สิบเอ็ด และ Swu หนึ่งเก้าสอง การใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจตุรพุทธ เตชะทองสิงห์ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์ห้าสามเก้า นะครับ ผมก็จะมาพูดเรื่องหลักการแล้วก็เหตุผลนะครับ ในปัจจุบันมนุษย์อยู่กับสังคมที่ใช้สื่อออนไลน์ ซึ่งมีประโยชน์มากมายในการสืบหาความรู้นะครับ และการใช้ชีวิตในโลกเสมือนมากกว่าใช้ชีวิตในโลกความจริงนะครับ ซึ่งอาจก่อให้เกิดผลกระทบทางจิตใจ แล้วก็ปฏิสัมพันธ์ในการสื่อสารนะครับ และอาจก่อให้เกิดโรคเครียดและสมาธิสั้นได้นะครับ ดังนั้นสมาชิกกลุ่มนะครับ ก็เห็นพ้องต้องกันว่าจะแก้ปัญหานี้นะครับ จึงจัดทำโครงการและช่วยช่วยกันรวบรวมการแก้ไขปัญหาและออกแบบ การแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน และทุกคนสามารถทำตามได้ครับ
ในส่วนวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ เพื่อออกแบบแผนในการแก้ปัญหาการใช้เวลากับสื่อสังคมออนไลน์ที่มากเกินไปในมหาวิทยาลัยได้ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวศศิการนนทวงศรี รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดหก SMART Goal ของเรานะคะ Specific ต้องการลดการใช้โซเชียลมีเดีย Measurable ใช้เวลาในการเล่นโซเชียลมีเดียลดลงอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Achievable ตั้งค่าเวลาในการเล่นแอปพลิเคชัน เพื่อให้ใช้เวลาในการเล่นลดลงอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Realistic หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้เวลาในการเล่นต่อวันไม่เกิน สิบ ชั่วโมง Time bound ของเรานะคะก็คือ สาม สัปดาห์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธาสินี เลิศบุญถึง รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าเก้าสาม ค่ะ การดำเนินโครงการตามหลักการคิดเชิงออกแบบ Design Thinking นะคะ หนึ่ง การทำความเข้าใจหรือว่า Empathize ปัจจุบันสื่อสังคมออนไลน์มีประโยชน์ต่อเราอย่างมาก ทั้งด้านการสืบหาความรู้ หรือว่าเป็นแหล่งบันเทิง แต่การใช้สื่อสังคมออนไลน์มากจนเกินไป จนทำให้เกิดผลกระทบต่อการทำงาน การเรียน หรือว่าการขาดปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนี้ยังเป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดโรคเครียด และสมาธิสั้นได้อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทิพานันกิติเมธี รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าห้าเจ็ด การนิยาม สาเหตุเกิดจากการที่เราใช้เวลากับสังคมออนไลน์มากเกินไป จนทำให้ส่งผลกระทบต่อการงาน การเรียน การขาดปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง รวมถึงส่งผลต่อสุขภาพจิตอีกด้วย
สวัสดีครับผมนายดลแสงพันธ์ครับรหัสนิสิตหกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหกสองครับ การสร้างสรรค์นะครับผมก็คือการทำกิจกรรมต่างๆนะที่ไม่ใช่สื่ออิเล็กทรอนิกส์ครับแล้วก็ลดการใช้สื่อออนไลน์ครับในแต่ละวันครับ
สวัสดีครับผมภูริพัฒน์ ริมดงมุมิราชนะครับอ่ารหัสนิสิตหกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสามห้าครับ อ่าการจำลองหรือเอ่อ prototype นะครับตั้งค่าเวลาในแอปพลิเคชันเพื่อให้เวลาการอ่าเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยลดน้อยลงอ่าออกไปทำกิจกรรมต่างๆเช่นการออกกำลังกายอ่านหนังสือแล้วก็อื่นๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวเมษาวพันดุง รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแปดศูนย์ ค่ะ การทดสอบนะคะ สมาชิกทั้ง สิบสี่ คนได้นำต้นแบบมาปรับใช้ โดยการทำกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปเพื่อลดเวลาการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในแต่ละวันค่ะ และยังมีการสำรวจเวลาหน้าจอโทรศัพท์ภายในระยะเวลาที่กำหนดด้วยค่ะ โดยในวันดังกล่าวนั้น จะต้องเล่นโทรศัพท์ไม่เกินเวลาที่กำหนด โดยใช้ตารางที่จัดทำขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกุเลียสอนสิริ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าเก้าสอง ค่ะ จะพูดถึงเรื่องของข้อดีแล้วก็ข้อเสียในการทำตาราง No Phone เป็นระยะเวลา สาม สัปดาห์นะคะ ก็คือข้อดีก็คือสมาชิกในกลุ่มได้ทำในสิ่งที่ตัวเองสนใจแล้วก็ชอบมากขึ้น ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากขึ้น แล้วก็ทำให้สุขภาพจิตอาจจะดีขึ้น อย่างเช่นอาจจะออกไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพหรือว่าออกไป hang out กับเพื่อน แล้วก็หรือไม่ก็พูดคุยกับคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้นอกจากการจับโทรศัพท์ค่ะ แล้วก็ส่วนข้อเสียก็คือในช่วงแรกสมาชิกอาจจะปรับตัวยังไม่ค่อยได้ เพราะว่าอาจจะชินกับสภาพแวดล้อมเดิมๆ อาจจะแบบว่าตื่นมาแล้วก็จับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเมื่อสมาชิกปรับตัวไปได้แล้วก็จะมีเป็นพวกผลลัพธ์ที่ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภวิกาวงศ์รักษา รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดหก ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคค่ะ ในช่วงแรกของการทดลอง สมาชิกในกลุ่มบางคนยังลืมและไม่สามารถปรับตัวได้ค่ะ เนื่องจากแต่ละคนมีเวลาว่างและหน้าที่ในชีวิตประจำวันที่แตกต่างกันไป จึงทำให้ผลการดำเนินการของโครงการยังไม่ตรงตามเป้าหมายค่ะ โดยวิธีการแก้ไขของพวกเราคือ สมาชิกทุกคนจะมีการนัดหมายเพื่อพูดคุยและทำตามต้นแบบที่กำหนด โดยในแต่ละวันไม่ควรใช้เวลากับหน้าจอโทรศัพท์มากเกินไป โดยมีเวลากำหนดในแต่ละวันค่ะ และสมาชิกจะต้องหากิจกรรมทำเพื่อลดเวลาในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอธิชาชูชาติ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ด ค่ะ จะมาสรุปผลนะคะ จากตารางข้างต้นนะคะ สรุปผลได้ว่าในระยะเวลา สาม สัปดาห์ที่ผ่านมา สมาชิกในกลุ่มมีการลดเวลาการใช้หน้าจอได้ตามที่กำหนดค่ะ แต่ก็มีสมาชิกบางกลุ่มนะคะ ยังใช้เวลาเกินที่กำหนดอยู่ค่ะ มีอัตราการใช้ระยะเวลาหน้าจอเป็นร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
ชื่อนางสาวนภัส ลัคนาวัฒน์ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าสี่เจ็ด สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการทำโครงการเชื่อมโยงกับการพัฒนาตนเองแบบองค์รวมด้านจิตใจ คือ สมาชิกในกลุ่มมีความตั้งใจและความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับ ทั้งต่อตนเองและบุคคลอื่น มีการพัฒนาที่จะปรับปรุงตัวต่องานที่ได้รับมอบหมายเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย
นายนฤเบศ มากพงษ์ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหกสาม ด้านพฤติกรรมนะครับ สมาชิกในกลุ่มได้ทำการเปลี่ยนแปลงตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ในการทำตามแบบแผนของโครงการที่วางไว้ให้บรรลุเป้าหมายครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวนิธิพร จาวอาจ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหกสี่ ค่ะ ด้านปัญญานะคะ สมาชิกในกลุ่มแต่ละคนมีความเข้าใจถึงปัญหา และสามารถช่วยกันคิดแก้ไขปัญหาโครงการ เพื่อให้ออกมาเป็นโครงการชีวิตดีงามแบบสมบูรณ์ค่ะ
ครับสำหรับการสรุปผลนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนไม่ค่อยได้เล่นโทรศัพท์ระหว่างวันมากในแต่ละวันนะครับ แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องการแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็งานนะครับ แต่พอได้ลองทำตามตารางงานแล้วทำให้ผมได้แบ่งเวลาแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ ในเวลาว่างมากขึ้นนะครับ ในช่วงที่ไม่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากขึ้นด้วยครับผม
ในช่วงแรกของการทำตามตารางกิจกรรมยังปรับตัวไม่ค่อยได้ เพราะในแต่ละวันมีการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่อนข้างมาก ทำให้วันแรกๆยังมีการใช้เวลาหน้าจอที่เกินกว่าในตารางกำหนดไว้ แต่พอผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เริ่มมีการปรับตัวได้บ้าง เริ่มใช้สื่อสังคมออนไลน์น้อยลง และได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้น เช่น ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ได้ไปเที่ยวและมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากขึ้น แสดงให้เห็นว่าตารางกิจกรรมที่จัดทำขึ้นมานั้นสามารถใช้ได้จริง และยังเป็นไปตามเป้าหมายของกลุ่มอีกด้วย
ผลสรุปการทำกิจกรรมของนางสาวทิพานันกิติเมธี ช่วงสัปดาห์ที่ หนึ่ง เริ่มทำการลดการเล่นสื่อสังคมออนไลน์ และทำตามตารางกิจกรรม ยังไม่สามารถทำตามเป้าหมายของตารางกิจกรรมได้ทั้งหมด เนื่องจากยังไม่สามารถปรับตัวได้ ช่วงสัปดาห์ที่ สอง สามารถลดการเล่นสื่อสังคมออนไลน์และทำกิจกรรมตามตารางได้ดียิ่งขึ้น เนื่องจากเริ่มมีการปรับตัวได้มากขึ้น แต่ยังไม่สามารถทำตามตารางกิจกรรมได้ทั้งหมด ช่วงสัปดาห์ที่ สาม สามารถลดการเล่นสื่อสังคมออนไลน์และทำกิจกรรมตามตารางได้ทั้งหมด เนื่องจากสามารถปรับตัวได้ ทำให้ผลเป็นไปตามเป้าหมายของกลุ่ม
การจัดทำตารางกิจกรรมครับสำหรับผมนายธันดล แสนรัตน์ ส่วนตัวนะครับไม่ได้เล่นเอ่อไม่ได้ใช้เวลาเล่น Social มากมายในแต่ละวันแต่ว่าก็ไม่ได้สามารถแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเหมาะสมครับหลังจากที่เราทำตารางกิจกรรมครับก็สามารถแบ่งเวลาไปทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นครับแล้วก็อ่าได้ใช้เวลากับสิ่งต่างๆมากขึ้นแล้วก็ใช้เวลากับ Social Media ลดลงครับแล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายของกลุ่มครับผม
ในช่วงแรกนะครับยังไม่สามารถปรับตัวได้ เนื่องจากความเคยชินในการใช้เวลาหน้าจอเป็นมือถือเป็นประจำ โดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ สิบ ชั่วโมงต่อวัน ทำให้ไม่สามารถออกไปทำกิจกรรมข้างนอกที่สนใจได้และพักผ่อนไม่เพียงพอ และหลังจากได้เริ่มทำโครงการไปสักระยะนะครับ ก็เริ่มเห็นผลมากขึ้น เนื่องจากมีเวลาหน้าจอลดลง การใช้โทรศัพท์มือถือลดลง ทำให้มีเวลาไปทำกิจกรรมที่สนใจมากขึ้น สุขภาพจิตดีขึ้น และยังช่วยให้การเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ก่อนทำตามตารางเวลานะคะ มีการใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่มากเกินไป แล้วก็เล่นในเวลากลางคืนทำให้นอนหลับยาก ส่งผลเสียต่อสุขภาพค่ะ และเนื่องจากในสัปดาห์แรกนะคะ ยังไม่สามารถปรับตัวตามตารางเวลาได้ เลยอาจทำให้มีบางวันที่ใช้เกินชั่วโมงที่กำหนดเอาไว้ พอสัปดาห์ต่อมานะคะ เริ่มชินกับการปรับตัวตามตารางเวลา แล้วก็ได้ลองทำกิจกรรมต่างๆ มากขึ้นค่ะ อย่างเช่นการอ่านหนังสือ นอกจากนี้ยังพบว่าจำนวนในการใช้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยน้อยลงอีกด้วย สัปดาห์สุดท้ายนะคะ สามารถลดการใช้สื่อสังคมออนไลน์ได้ตามตารางเวลาที่กำหนดเอาไว้ แล้วก็นอนหลับง่ายกว่าเดิมและมีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ มากขึ้นค่ะ
สรุปผลของดิฉันนะคะ ในช่วงเวลาก่อนลดใช้สื่อสังคมออนไลน์ตามตารางกิจกรรมที่วางไว้ ในแต่ละวันมักจะหมดเวลาไปกับการใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นเวลามาก จนไม่ทำอย่างอื่นเลย เช่น การสนทนากับผู้คนรอบข้าง การออกไปเที่ยวกับครอบครัวหรือเพื่อนค่ะ และมีผลเสียด้านสุขภาพตามมานั้นก็คือมักจะปวดตาหรือแสบตาอยู่บ่อยๆค่ะ แต่หลังที่ได้จัดทำตามตารางกิจกรรมเป็นเวลาสามสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทำให้มีเวลาเหลือเยอะมากขึ้นในการทำสิ่งต่างๆค่ะ ได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากขึ้น มีอาการปวดตาหรือแสบตาน้อยลงค่ะ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ดีเป็นไปตามเป้าหมายค่ะ
ก่อนปฏิบัติตามตารางเวลาที่วางไว้มีการเล่นโซเชียลที่เกินความจำเป็นและไม่เป็นเวลา จนทำให้กระทบเรื่องการนอนและขาดปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะ ในสัปดาห์ที่ หนึ่ง มีการปฏิบัติตามตารางเวลาที่กำหนดไว้ โดยการทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ เช่น อ่านหนังสือทบทวนค่ะ แต่ยังไม่สามารถทำตามแผนได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากยังไม่สามารถปรับตัวให้ตรงกับตารางเวลาได้ค่ะ สัปดาห์ที่ สอง มีการปฏิบัติตามตารางเวลาอย่างเคร่งครัดขึ้น มีสมาธิอยู่กับสิ่งรอบตัว เช่น การใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆ โดยไม่ใช้โซเชียลเกินความจำเป็นค่ะ ผลลัพธ์คือสามารถปฏิบัติตามแผนได้ดีมากขึ้น จนสามารถลดเวลาการเล่นโซเชียลได้จริงค่ะ สุดท้ายในสัปดาห์ที่ สาม นะคะ ปฏิบัติตามตารางเวลาที่กำหนดอย่างเป็นกิจวัตรประจำวัน แสดงให้เห็นถึงความคุ้นชินต่อการปฏิบัติตามแผนค่ะ ทำให้สามารถลดเวลาการเล่นโซเชียลได้ตามเป้าหมายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
สรุปผลนะคะ ในช่วงก่อนทำกิจกรรม ได้มีเวลาการใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่มากเกินไปค่ะ จนส่งผลให้ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ไม่สามารถจัดสรรเวลาได้ พักผ่อนไม่เพียงพอ จนส่งผลต่อสุขภาพร่างกายที่แย่ลงอีกด้วยค่ะ แต่เมื่อหลังทำกิจกรรมนั้น มีการใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่ลดลง ถึงแม้ว่าในบางวันอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่ได้ทำตามที่ตารางกำหนดไว้ได้ค่ะ ส่งผลให้มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้มากขึ้น สามารถจัดสรรเวลาได้ดีขึ้นจากเดิม พักผ่อนได้เพียงพอ และส่งผลต่อสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สรุปผลนะคะ สัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยยังปรับตัวไม่ค่อยได้เพราะว่าชีวิตประจำวันส่วนใหญ่ใช้โทรศัพท์ในการเรียน แต่ก็สามารถทำตามตารางเวลาที่กำหนดเอาไว้ได้ค่ะ ส่วนสัปดาห์ที่สองนะคะ เริ่มคุ้นชินกับการที่ไม่ได้จับโทรศัพท์หรือเข้าโซเชียลทำให้มีเวลาทำกิจกรรมอย่างอื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถทำตามตารางเวลาได้อย่างตรงตามเป้าหมายอีกเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสัปดาห์ที่สามจากปกติที่มักจะจับโทรศัพท์เป็นประจำในทุกเช้าหลังจากตื่นนอน ก็สามารถเปลี่ยนกิจวัตรนี้ไปได้โดยที่ไม่ได้จับโทรศัพท์เป็นสิ่งแรกทำให้มีเวลากับตัวเองในการทำอะไรที่หลากหลาย หรือใช้เวลาที่มักจะเล่นโทรศัพท์ไปทำสิ่งอื่นที่เป็นผลดีต่อตัวเองได้อย่างเหมาะสม และก็สามารถทำให้ทำตามตารางเวลาได้อย่างตรงตามเป้าหมายเช่นเดียวกันค่ะ
ในส่วนของการสรุปผลของตัวเองนะคะ ในช่วงแรกๆก็จะยังปรับตัวไม่ค่อยได้ เพราะว่าเป็นคนที่ติดโทรศัพท์มาก เวลาว่างๆก็จะเล่นพวกพวก Instagram กับ TikTok ทีนี้พอมีตาราง No Phone ก็เลยแบ่งเวลาแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำที่เราสนใจที่เราชอบมากขึ้น ซึ่งส่วนตัวเป็นคนที่ชอบในเรื่องของศิลปะ ก็เลยจะใช้เวลาว่างไปกับการระบายสีหรือว่ากับเอ่อการหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกศิลปะมากกว่า หรือบางทีก็อาจจะมีไป hang out กับเพื่อนบ้างค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มการทำโครงการนะคะ เวลาส่วนตัวในการใช้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เยอะมาก จนทำให้ในชีวิตประจำวันไม่สามารถจัดสรรเวลาได้ แบ่งเวลาไม่ถูกต้องว่าควรทำอะไรก่อนและหลัง แต่หลังจากที่ได้ทำโครงการและทำตารางกิจกรรม เวลาในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ก็ค่อยๆ ลดลงค่ะ ในช่วงสัปดาห์แรกอาจจะยังปรับตัวไม่ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์มากขึ้น ก็สามารถปรับตัวและทำตามตารางที่วางแผนไว้ได้ค่ะ จนทำให้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้น มีวินัยต่อตนเอง ทบทวนบทเรียนได้มากขึ้น และสามารถแบ่งเวลาในการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะมีการทำกิจกรรมลดเวลาการใช้สื่อสังคมออนไลน์นะคะ ดิฉันเป็นคนหนึ่งค่ะที่ติดโทรศัพท์มือถือมากๆ จนบางครั้งนะคะก็ลืมที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าครอบครัวนะคะ อีกทั้งการติดโทรศัพท์ของดิฉันเนี่ยยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพกายและก็สุขภาพสายตาของดิฉันด้วยค่ะ แต่เมื่อดิฉันได้ทำกิจกรรมลดเวลาการใช้สื่อสังคมออนไลน์เนี่ยในช่วงสัปดาห์แรกๆนะคะ ดิฉันก็ยังที่จะปรับตัวได้อย่างยากลำบากค่ะ แต่พอเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะคะ ดิฉันปรับตัวได้ก็สามารถทำตามได้ตามเป้าหมายที่กำหนดค่ะ ผลลัพธ์ที่ตามมานะคะ ดิฉันได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นค่ะรวมไปถึงเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ได้ค้นพบกิจกรรมใหม่ๆที่ตัวเองชื่นชอบค่ะ อีกทั้งสุขภาพสายตาแล้วก็สุขภาพจิตเนี่ยยังดีขึ้นตามมาอีกด้วยค่ะ
สรุปผลอ่าการทำกิจกรรมนะครับ อ่าในช่วงแรกช่วงก่อนทำกิจกรรมผมมีอ่าอาการการเล่นโทรศัพท์มากเกินไปทำให้อ่ามีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวที่น้อยลงแล้วก็ อ่ารู้สึกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็สุขภาพเสียครับแต่ได้หลังจากที่เริ่มทำกิจกรรมอันนี้ก็ทำให้อ่ามีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวมากขึ้นคุยกับครอบครัวมากขึ้นแล้วก็พักผ่อนเพียงพอนอนเป็นเวลาแล้วก็สุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ไม่เหมือนกับการที่ได้เจอ มันไม่เหมือนได้เจอหน้าเธอ เบื่อแล้วหน้าจอมาเจอหน้ากันนะ ให้ฉันรอน นๆไม่ไหวละ อย่าให้ได้เจอนะ จะรีบเข้าไปหา ไม่อยากคิดถึงเธออยู่แบบนี้ เบื่อแล้วหน้าจอมาเจอหน้ากันนะ ให้ฉันรอนานๆไม่ไหวละ อยากจะรู้ต้องทำอะไร อยากจะเจอต้องทำยังไง ให้รู้ว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน